สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องต้อยติ่งชิปเปอร์กับชิปเปอร์พาฟินค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา React Teaser นะคะซีรีส์วายก็อีกไม่นานนะคะเขาก็จะ on air แล้วนะ เพราะว่าหลังจากที่เรารอคอยมานานแสนนานเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เป็นซีรีส์ที่ก่อนหน้านี้เปิดตัวเรื่องเปิดตัวนักแสดง ก็ได้รับ ความนิยมแบบถล่มทลายมากๆ ก็ เรามาดู teaser นี้กันดีกว่า ไปดูกันเลย
คิเมนเด เมริตา ติโมริเร
ญี่ปุ่นเนาะ คิเมนเดะ
กูชื่อคิน ใครๆก็อยากให้กูตายทั้งนั้น
มาเฟียเนาะ มาเฟีย ยากุซ่า อืม อาโป
ดูไว้
อาโปคือหล่อมาก
ถ้าอยากเป็นตัวท็อปน่ะ ก็ต้องครบเครื่องแบบนี้
พอดโคตรเท่อะ
ช่วยกูด้วย ห้าหมื่น
ชอบอาโปมีความขี้เล่นอะเมื่อกี้ ห้าหมื่น
มาเป็นบอดี้การ์ดให้กูนะ
กฎข้อที่หนึ่งบริการทุกคนต้องอยู่ประจำที่นี่ ข้อที่สองห้ามใช้อุปกรณ์สื่อสารส่วนตัว กฎข้อที่สามคือบริการทุกคนห้ามมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน
อืม
มึงอะอย่าปากดีเขาให้กูเป็นลูกพี่มึง
พอ
แล้วก็ลูกพี่มึงด้วย
ด ใครนะ อุ๊ย ภาพสวยแล้วก็ ซีนบูอ่ะ
มึงว่าถ้าคนที่ไม่ได้ชอบกันน่ะ
เท่าที่ดูโอเคเลยอ่ะ
เขาจูบกันได้ป่าวะ
ชีวิตมึงเป็นของกูแล้ว
โอ้
ตั้งแต่วันนี้
จะปูไต่ปูไต่อะไรกันจ๊ะ
เราจะไม่มีความลับอะไรกันอีก
แล้วซีนเนี่ยน่ารัก
บอกมึงหลายทีแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ไปยุ่งกับไอ้พวกทูลรอง
แต่อย่างน้อยคนพวกนั้นก็ไม่เคยทำอะไรกูนะเว้ย
โอ้ยนักแสดงแต่ละคน
มึงหาว่ากูทำร้ายมึงเหรอ
อื
ลูกพลาด
ม อย่าทำอะไรเนาะ เฮ้ยพี่กบอาโกบ พี่บิว เชฟ
สายเอาตัวเข้าแลกทั้งทีเนี่ย มึงว่ามึงคุ้มยังวะ
กูไม่อยู่ข้างตระกูลหลัก และกูไม่อยู่ข้างตระกูลรอง แต่กูอยู่ข้างมึง
หล่อ หรอ
งานที่จะไปในคืนนี้ เราจะแบ่งเป็นสองทีม ทีม A มึงไอพีทนำทีมไอบิ๊กไอเคนกับไอพอดดูแลที่บริเวณหน้างาน
พวกเธอจะมาหื่นอะไรกันตอนเด
ส่วนไอพล กับบริการที่เห็ลือ
ก
จะดูแลบริเวณ
โอ้ย <laughs>
คุณชินโอเคไหมครับ
ต่อดิ หยุดทำไมวะ
คือบอกใครอะ <laughs> บอกใครให้ให้ให้ต่อ บอกพอสหรือบอก เลขาหรือบริการ <laughs> โอ้ยชอบอ่ะชอบ คือเราว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยมันมีความ dark อยู่ในตัวนะคือมันมันไม่ได้ มันมันคือโลกของความเป็นมาเฟียมันไม่มีอะไรที่ขาวสะอาดแท้จริงมันคือโลกของความเทา ของตัวละคร เราว่ามันน่าจะแทบจะทุกตัวละครเลยแล้วก็ นักแสดงคือแบบอืมอากบทรงศิษย์อย่างเงี้ยก็แบบ เธอ นี่เป็นซีรีส์วายเรื่องที่สองที่เราดูแล้วเจออาโกะนะคะก็แบบเธอถ้าอาโกะมาเล่นอ่ะคือ ก็ไม่ธรรมดาแล้วอะในเรื่องนี้แล้วไหนจะมีอีกใครหลายๆคนเลยมี ถ้าที่จำได้มีพี่เราจำชื่อพี่เขาไม่ได้แต่จำได้ว่าพี่เขาเล่นเป็น เออเดี๋ยวนะศิลป์หรือสอนนะศิลป์หรือสอนใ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 นด้ายแดง ที่ไม่ใช่พี่จาพี่จาพี่จา อ๋อ พี่ศิลป์พี่ศิลป์ พี่ศิลป์เพราะพี่จาเล่นเป็นพี่สอนในด้ายแดง Until We Meet Again นะคะก็นั่นแหละก็คือเห็นพี่ศิลป์อืมพี่ศิลป์มาเล่นเรื่องนี้ด้วยก็แบบ เออ นักแสดงแบบคับคั่งมากแล้วแต่ละคนก็คือแบบ ฝีมือเรื่องของการแสดงด้วยเออ ก็เลยแบบว่าเออรอรอดูซีรีส์เรื่องนี้จริงๆรอรอรอ รอเรารู้สึกว่ามัน จะต้องแบบ อันนี้แน่ๆสนุกอ่ะคือ มันมันสนุกด้วยตัวเนื้อเรื่องแล้วก็ที่เรารอคอยอีกหนึ่งอย่างคือคิวบู คือแบบ เราจะหาคิวบูในซีรีส์ซีรีส์วายแบบนี้ยาก เพราะมันไม่ค่อยมีใครทำ เพราะว่ามันน่าจะต้องใช้งบประมาณเยอะเนี่ยจะเรื่องปืนนู่นนี่นั่นเรื่องเรื่องแรกเอาเท่าที่เราดูนะเรื่องแรกก็คือพฤติการที่ตาย อ่ะอันนั้นเขาก็จะมีความแบบ แนวสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเรื่องเนี้ยคือเราคิดว่าคิวบูน่าจะต้องจัดหนักจัดเต็มแน่ๆในในทุกๆฉากทุกๆซีนที่มีเรื่องของการปะทะกัน แล้วก็เราขอชมในเรื่องความดีงามในเรื่องของ costume คือขับผิวของนักแสดงคือดีมาก คือมันมีตอนที่เขาไปเลือกชุดด้วยกันน่ะ คินก็คือแบบว่าใส่ชุดขาว แล้วก็หูกระต่าย หูกระต่ายก็คือแบบเป็นสีดำ ส่วนพอร์ตก็คือเป็นเสื้อกั๊กแขนสั้น สีดำ เสื้อเชิ้ตสีขาวข้างใน เออแบบ คือหล่ออะ คือกลายเป็นว่าฝั่งฝั่งฝั่งคินอะคือหล่อหล่อแบบ หล่อดูเป็นผู้ชายแบบ ไม่น่าจะใช่มาเฟีย เอาง่ายๆนะ ในตอนที่แบบ เฮ้ย ถ้าเราเจอแบบแรกอะแล้วเขาใส่ชุดแบบเนี้ย เราเราไม่ไม่มีทางคิดว่าผู้ชายคนนี้เป็นมาเฟียแน่นอน อืม แล้วส่วนส่วนพอร์ตหรือว่าอาโปนั้นคือด้วยความที่อาโปเขาเป็นคนผิวผิวสีแค่แล้วเขาใส่ชุดอะไรทำนองเนี้ย คือเขาดูแบบออร่าความหล่อความเป็นคนผิวผิวเข้มอะคือหล่อเลยอะหล่อคมเข้มมากมากกว่าเดิมด้วยอะอืม ก็เลยแบบ costume เรื่องนี้ เราเรารู้สึกว่าเราชอบก็ต้องรอดูอะเพราะว่าแค่ teaser ในการตัดต่อนั้นคือบอกว่าโคตรสนุกมาก คือมันดึงดูดให้เรารู้สึกเราอยากดูตามอะอยากจะดู อี พี แรกแล้วอะแบบปล่อยเร็วๆได้ไหมปล่อยเร็วๆได้ไหม คือเหมือนเราอะเคยดูเอ่อ pilot อันแรกเลยที่เขาปล่อยมาแรกๆเลยอะคืออันนั้นก็ดีแล้วนะ อืม แต่ว่าอันเนี้ยเรารู้สึกว่าสนุกกว่าคราวที่แล้ว เยอะมากที่เป็น pilot อะที่เหมือนเป็นตัวให้เห็นอะเออ ว่าเออจะทำเรื่องนี้นะ เป็นแบบเป็นโครงมาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราชอบ เราชอบ teaser ล่าสุดอันนี้มากๆ คือมันดึงให้เราอยากไปดู อี พี หนึ่งแล้ว ซึ่งมาได้แล้วค่ะ หนูอยากดูมาก นี่คืออยากดู อยากดู แล้วก็ดูความไม่ธรรมดา เอาง่ายๆ ความเคมีของพระนายไม่ธรรมดาค่ะ พูดเลย พอรู้สึกว่าแสบพอกันทั้งคู่ในเรื่องของความเป็นเจ้าเล่ห์ เจ้าวางแผน หรือความคิดอะไรเงี้ย เจ้า เจ้าคิด เจ้าวางแผนอะ คือเราว่าคู่เนี้ยเขามี มีหัวมันสมองในเรื่องนี้แบบ เยอะเลยแหละ เพราะ ถ้าไม่มีก็น่าจะอยู่วงการนี้ยากในเรื่องของมาเฟีย อืม ประทับใจซีนบู๊อันนี้อันนี้ประทับใจซีนบู๊ที่แบบ มีความหมุนตัวกันกอดเอาง่ายๆว่าเขาสองคนกอดกันแล้วหันปืนไปคนละด้านแล้วหมุนกันติ้วติ้วติ้วอ่ะหมุนไปฟึบฟึบฟึบซีนนี้ดีภาพสวยมากมันดูมีความเป็น slow motion หน่อยๆแล้วก็มีความแบบ พอหมุนฟึบปังพอหมุนฟึบปังคือมัน อืมซีนคิวบู ในเรื่องด้วยแล้วก็น่าจะจัดจ้านแหละคิวบูน่าจะไม่ธรรมดาเพราะว่า เอ่อเป็นมาเฟียสักขนาดนั้นแล้วนะคะก็รอดูค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับการ reaction นะคะ teaser นะคะ KinnPorsche นะคะ The Series นั่นเองก็อุ้ย <laughs> ไปโดนคีย์บอร์ดก็ รอดูนะกันนะคะว่า ใน อี พี แรกเขาจะเปิดตัวกันมายังไงก็ ก็รอดูเลยเพราะว่าแค่ดู teaser ก็ชอบละอ่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเพื่อรอดูคลิปการ reaction ใหม่ๆในคลิปต่อๆไปนั่นเองค่ะก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย